สวัสดีค่ะ กรินคณาคงเพชรนะคะ เป็นภัณฑารักษ์ของนิทรรศการคลื่นแม่น้ำแห่งมหาสมุทร นิทรรศการศิลปะที่ส่งเสริมความเท่าเทียมกันของมนุษย์ เนื่องในวันสตรีสากลที่ไม่จำกัดเพศค่ะ จัดขึ้นโดย ลาลูน่า แกลเลอรี่ จังหวัดเชียงใหม่ ผลงานในนิทรรศการนี้ประกอบด้วยผลงานของศิลปินและนักออกแบบไทยทั้งหมด สิบห้า คน สี่ คนในนี้เป็นนักศึกษาจากคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ผลงานชิ้นแรกที่เราจะพูดถึงก็เป็นผลงานของนักศึกษาชื่อว่าชัยรัตน์พวงเงินในผลงานย้อนคืนรากของอปกติ สำรวจความอปกติในหมู่บ้านจนถึงตัวตนวันวานจนถึงวันนี้และวันต่อไปผลงานชิ้นนี้เป็นศิลปะแสดงสดจัดแสดงขึ้นที่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ในคืนวันเปิดนิทรรศการ ในผลงานชิ้นนี้ชัยรัตน์ได้เขียนบทร้อยแก้วขึ้นมาเพื่อที่จะนำมาทำเสียงประกอบการแสดง เสียงที่ออกมามีลักษณะบิดเบี้ยวแล้วก็มีความก้องลึก เสียงเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกของศิลปินเองที่ถูกภาวะแวดล้อมตั้งแต่วัยเด็กของเขาทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ปกติและเป็นอื่นในสังคมเขาพาเราย้อนไปในความทรงจำในวัยเด็กของเขาที่ส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบัน เขามองว่าตัวของเขาเองคือความคลุกเคล้ากันของความเป็นครึ่งครึ่งกลางๆของเพศภาวะ ความรู้สึกเหล่านี้ถูกถ่ายทอดผ่านการเปรียบเทียบกับคลื่นสมุทร คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดงานเขียนฉบับเต็มได้จาก คิว อาร์ Code ในท้ายวิดีโอนี้ค่ะ ผลงานชิ้นแรกที่จะได้สัมผัสเมื่อเดินเข้ามาภายในแกลเลอรี่ก็คือผลงานของนักปรุงกลิ่นศิริรัตน์เหล่าทัพ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Patchouli Scent Design งานชิ้นนี้เป็น Interactive นำเสนอในรูปแบบของแอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อให้สอดคล้องกับช่วงเวลาและสถานการณ์ที่เราทุกคนต้องเผชิญร่วมกันในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นช่วงเวลาที่เธอนั้นสร้างผลงานชุดนี้ขึ้นเช่นกัน ผลงานมีชื่อว่าบันทึกกลิ่นที่หายไป เป็นการปรุงกลิ่นขึ้นจากแรงบันดาลใจที่ได้รับจากการพูดคุยสัมภาษณ์จากผู้มีประสบการณ์จริง แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ กลิ่นแรกชื่อว่า Reward ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์เรื่อง Pieces of a Woman กลิ่นนี้เป็นกลิ่นของความทรงจำในรูปแบบของกลิ่นที่เคยได้สัมผัสเพียงครั้งเดียวในชีวิตแล้วหายไปตลอดกาล เป็นกลิ่นที่อบอุ่นที่ช่วยประคับประคองตัวละครให้ข้ามพ้นความรู้สึกที่แหลกสลายในช่วงหนึ่งของชีวิตไปได้ กลิ่นที่สองชื่อว่า The Lost เป็นกลิ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการสัมภาษณ์อดีตผู้ป่วยโควิดคนไทยในนิวยอร์ก เป็นการบ่งบอกถึงความรู้สึกที่กลิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ แล้วที่เป็นวัฒนธรรมที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนได้หายไปในช่วงหนึ่งของชีวิต กลิ่นที่สาม เป็นกลิ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการสัมภาษณ์ผู้ที่ไม่เคยได้รับกลิ่นใดๆตั้งแต่เกิด พูดถึงความฝันของผู้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาอยากจะเข้าใจกาแฟให้มากขึ้นจากกลิ่นของมัน เพื่อที่จะได้อยู่ในมิติเดียวกันกับเพื่อนในเรื่องนี้ ช่องว่างของความฝันเล็กๆนี้เติมเต็มได้ไม่ยากสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับผู้ให้สัมภาษณ์ การเติมเต็มความฝันนี้อาจเป็นเรื่องของการพลิกชีวิต ประหนึ่งว่าจะต้องย้ายไปอยู่ดาวอื่น เพราะสิ่งนี้หมายถึงการรับรู้กลิ่นที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน นั่นอาจทำให้ความรู้สึกและการรับรู้ต่อสิ่งอื่นเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ผลงานชิ้นที่ สาม จัดแสดงในส่วนที่ใช้เป็นห้องประชุมของ ลาลูน่า แกลเลอรี่ เป็นผลงานศิลปะในรูปแบบของอาหารโดยเชฟไบรท์ ณัชริยาเรืองยศ มีชื่อว่าคำพอดีความของหัวนม เชฟไบรท์แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายและความเท่าเทียมกันของมนุษย์ โดยการมองหาสิ่งที่คนทุกเพศและคนส่วนใหญ่มีร่วมกัน และสามารถสื่อถึงความเป็นคนได้ นั่นก็คือหัวนมนั่นเอง อาหารของเชฟไบรท์ถูกนำมาจัดวางเพื่อเปลี่ยนบริบทของพื้นที่จากความขึงขังเป็นการเป็นงานของพื้นที่เมื่อใช้ประชุม ให้เป็นความขำขันขี้เล่นในบรรยากาศของการเฉลิมฉลอง ผลงานชุดนี้ใช้คุกกี้รูปหัวนมในการตกแต่งและเป็นส่วนประกอบของอาหาร มีจุดเด่นอยู่ที่เค้กรูปหัวนมหวานแหววขนาด สาม ปอนด์ สิ่งนี้เป็นการเชิดชูความสามัญของมนุษย์ในความเหมือนที่แตกต่างและในความแตกต่างที่เรามีเหมือนๆกัน เพราะความหลากหลายและเท่าเทียมคือความสุขที่มนุษย์ทุกคนควรได้ลิ้มรส มาถึงห้องจัดแสดงของศิลปินคนที่สี่ของเราชื่อว่าจิรัชยาพริบไหว ผลงานชุดนี้มีชื่อว่าบทกวีจากสวนหลังบ้าน การนั่งทำงานในสวน การมองพันไม้และสิ่งมีชีวิตเล็กๆในสวนหลังบ้าน ทำให้จิรัชยานึกถึงกิจวัตรและบทสนทนาที่เรียบง่ายและงดงามของตาผู้มีความใส่ใจอาทรต่อสิ่งมีชีวิตรอบตัว สิ่งเหล่านี้สะท้อนออกมาในผลงานด้วยการมองเห็นคุณค่าของเวลาและชีวิต ผ่านวิถีของเส้น สี และพื้นที่ว่างที่ถูกจัดระเบียบโดยเจตนาในทุกๆวัน หากต้องการทำความเข้าใจกับผลงานของจิรัชยาในชุดนี้ อยากให้ผู้ชมคิดว่ากำลังสวมบทบาทของการเป็นนักสำรวจที่กำลังมองหาความสัมพันธ์ระหว่างการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะกับความรู้สึก นึก และคิดผ่านร่องรอยการแสดงออกของศิลปินร่วมกับคุณสมบัติของวัสดุ ซึ่งมีความหลากหลายมากในผลงานชุดนี้ ยกตัวอย่างเช่น สองชิ้นแรกทางซ้ายมือของห้อง เป็นงานที่เขียนลงบนกระดาษทำมือ มีองค์ประกอบน้อย แต่ใส่ใจและใส่ลงไปอย่างระมัดระวัง ทำให้เราสามารถคิดได้ว่าศิลปินน่าจะมองเห็นและเคารพคุณค่าของความงามของกระดาษที่เลือกมาทำงานด้วยแน่ๆ ถัดมาเป็นภาพขาวดำ ซึ่งเมื่อมองใกล้ๆจะเห็นว่าศิลปินใช้กระบวนการที่ทำให้เกิดความสมดุลทั้งทางสายตาและอารมณ์ โดยเริ่มจากการใช้เทคนิคที่ใช้การแสดงออกโดยสัญชาตญาณในฉับพลัน ด้วยการใช้หมึกจีน แต้ม ป้าย สลัด ลากลงไป แอคชั่นเหล่านี้ผสมกับคุณสมบัติของน้ำหมึก น้ำ และพู่กัน จนเกิดเป็นภาพแรก และถูกสร้างระเบียบ ด้วยการใช้สีอะคริลิกเพื่อคัดกรองและโอบล้อมพลังที่แสดงออกนั้นไว้ด้วยสีขาวซึ่งการเลือกใช้สีขาวที่ทุกคนเห็นว่าเป็นสีที่ธรรมดา แต่จริงๆแล้วสีขาวนั้นมีหลายเฉดและมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน สีขาวที่เลือกใช้ในงานนี้เป็นสีขาวไทเทเนียมที่มีคุณสมบัติทึบแสงที่สุด ทำให้มีการกลบทับพื้นที่อยู่ชั้นหลังได้ เกิดเป็นรอยแปรงที่น้อยและบาง เป็นรอยแปรงที่จางแต่หนักแน่นและฉับพลัน อีกตัวอย่างหนึ่งในงานชุดนี้ก็คืองานที่ชื่อว่า Pink Flower ในฐานะของผู้ที่คัดเลือกผลงานเข้ามาแสดง เราเห็นว่าศิลปินนำวัตถุสำเร็จรูปเข้ามาใช้ ในที่นี้ก็คือกระดาษห่อของขวัญที่ถูกพิมพ์ออกมาจากโรงงาน และนำมาเขียนทับด้วยลายเส้น ลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของจิรัชยาที่ทำให้เธอนั้นเป็นที่รู้จักในผลงานชุดก่อนๆ ลายเส้นนี้เกิดจากการรวมสติไว้ที่ปลายปากกา และจรดลงไปบนกระดาษ ค่อยๆลากเส้นอย่างตั้งใจการที่จิรัชยาใช้เส้นกับกระดาษพิมพ์ลายจากโรงงาน เรามองว่าเป็นเหมือนการมอบชีวิตให้ดอกไม้ในลายพิมพ์ เปลี่ยนจากกระดาษที่มีความกระด้างแต่กำเนิด ให้เป็นกระดาษที่มีจังหวะ มีการเคลื่อนไหวที่อ่อนโยน มีชีวิตขึ้นมา จะเห็นได้ว่ากระบวนการสร้างแสดงให้เห็นเรื่องของความสมดุล สติ สมาธิ ซึ่งสามารถเทียบเคียงได้กับหลักการสร้างสมาธิที่เป็นส่วนหนึ่งของกิจปฏิบัติในศาสนา โดยที่เธอไม่จำเป็นต้องเข้าไปศึกษาหลักเกณฑ์หรือแพทเทิร์นใดๆ แสดงให้เห็นการเห็นถึงคุณค่าความใส่ใจต่อสิ่งรอบตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับกติกาบาปบุญใดๆ สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้เกิดเป็นงานของศิลปินหญิงคนหนึ่งขึ้นมา ทำให้เราฉุกคิดตั้งคำถามขึ้นมาว่าจะเป็นไปได้ไหมในวันที่เราเฉลิมฉลองความสำเร็จของสตรี เราจะสามารถรำลึกถึงความอาทรของบุรุษธรรมดา ผู้เป็นแรงบันดาลใจของความอ่อนโยนนี้ เพราะในที่สุดแล้ว ความเป็นมนุษย์ก็คือหมุดหมายของการเฉลิมฉลองของทุกคน ห้องจัดแสดงถัดมาเป็นห้องเล็กๆที่จัดแสดงผลงานชุดเมื่อเราคือปัจจุบันของศิลปินชื่อศิรประภาสีตบุตร ใช้เทคนิคปากกาดำบนกระดาษ ผลงานแสดงออกถึงช่วงเวลาณจุดแห่งการตัดสินใจที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการทางความคิด เทคนิคการวาดด้วยปากกาที่เลือกใช้นั้นสอดคล้องกับแนวความคิดในเรื่องการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วลงมือทำ คุณผู้ชมอาจทดลองด้วยการลากเส้นปากกาเหมือนเส้นผมยาวๆในงานนี้ เราจะเห็นว่าถ้าเราชะงักแม้แต่นิดเดียว น้ำหมึกจะมากองกันที่ปลายปากกา ส่งผลให้เห็นเป็นจุดกองน้ำหมึกอยู่บนกระดาษและเส้นที่ไม่ต่อเนื่อง แต่ถ้าเราเล็งให้ดี แล้วตัดสินใจลากเส้นในครั้งเดียว ก็จะได้เส้นที่ต่อเนื่อง นอกจากการเล็งและการตัดสินใจแล้ว ยังต้องมีความชำนาญในเรื่องการผ่อนหนักเบาของน้ำหนักมือ ศิลประภาทำซ้ำในกระบวนการตัดสินใจและลากเส้นในทุกๆเส้น จนได้ภาพที่เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงวินาทีแห่งการตัดสินใจ นอกจากศิลประภาจะร่วมแสดงผลงานกับเราแล้ว เธอยังนำทีมคุณครูจาก Pastel Studio สตูดิโอศิลปะสำหรับเด็กของเธอ มาสอนให้กับเด็กๆผู้เข้าร่วมกิจกรรมในช่วงระหว่างการแสดงนิทรรศการเนื่องในวันสตรีสากลที่จัดขึ้นโดย ลาลูน่า แกลเลอรี่ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ มาถึงศิลปินคนที่หก ประวีณ เปียงชมพู ผลงานในห้องนี้คัดเลือกมาจากผลงานของเขาสามชุด คือ Sanctuary Inside the Soul Equilibrium และ Middle of Nowhere ผลงานทุกชิ้นสร้างขึ้นด้วยเทคนิคภาพพิมพ์แกะไม้ งานที่เห็นอยู่นี้อาจมองได้ว่ามีความเบาบางทางสายตา แต่จริงๆแล้วทุกชิ้นประกอบขึ้นจากการพิมพ์มากกว่า สามสิบ ชั้นสี แต่ละชั้นถูกพิมพ์ลงตำแหน่งเดิมอย่างไม่คลาดเคลื่อน จนกระดาษที่ถูกผลิตขึ้นมาสำหรับงานพิมพ์ไม่สามารถรองรับน้ำหมึก และไม่เหลือรอยพรุนของกระดาษให้รองรับสิ่งใดได้ต่อไป ความหนักและแน่นด้วยเนื้อสีจะต้องใช้เวลารอคอยให้สีแต่ละชั้นซึมเข้าหากันอีกหนึ่งปี จึงจะปรากฏให้เห็นเป็นงานที่สมบูรณ์ ให้เห็นเป็นสีที่อิ่มแสง แต่เป็นวัตถุที่พร่าเลือน ห้องในผลงานคือการเปรียบเทียบห้องทางกายภาพกับพื้นที่ภายในความรู้สึกของศิลปิน ใช้ภาพโต๊ะ เก้าอี้ หน้าต่าง กรอบ และผ้าใบที่ว่างเปล่า เพื่อเป็นสัญลักษณ์เชื้อเชิญให้ผู้ชมเข้าสู่กระบวนการการตีความและตั้งคำถาม แม้ว่าผลงานจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสำรวจ ปะทะ สะท้อนสังคม เศรษฐกิจและการเมืองหรือเรียกร้องสิทธิใดๆโดยตรง แต่สิ่งนี้อาจเป็นการแสดงผลกระทบภายในจากสิ่งเร้าภายนอกที่ซ่อนเอาไว้ด้วยความหนักหนาของชั้นสี วินัย และการอดทนรอคอยที่ทั้งเป็นระเบียบและเคร่งครัดเอาไว้ในกระบวนการการทำงาน ภายใต้ภาพปรากฏแห่งความบางเบา จึงทำให้คิดได้ว่างานนี้อาจเป็นพื้นที่พักผ่อน ปลอบประโลมชั่วคราวของศิลปินและผู้ชมจากแสงจ้าภายนอก หรือเป็นสภาวะที่สงบก่อนพายุใหญ่จะพัดพังทุกอย่างก็เป็นไปได้เช่นกัน จึงอยากชวนคุณผู้ชมให้ลองคิดว่าหากเราสามารถสร้างพื้นที่ขึ้นมาได้เพื่อที่จะหลบพักจากความหนักอึ้ง หรือเพื่อเตรียมการเตรียมตัวที่จะเผชิญกับสิ่งภายนอก พื้นที่นั้นของคุณจะเป็นอย่างไร ผลงานของศิลปินคนที่เจ็ด เป็นผลงานของนักศึกษาชื่อว่าปิยธิดาอินตา ผลงานชื่อสายใยปรารถนาแห่งความไม่เป็นอะไร งานชิ้นนี้ให้ความสำคัญกับการให้ผู้ชมอ่านงานเขียนเป็นหลัก ผลงานนำเสนอความเป็นกลางทางเพศ ผ่านการบอกเล่าเรื่องราวของเด็กสาวกับต้นขนุน วิธีการติดตั้งด้วยการแขวน การพิมพ์อักษรหลายน้ำหนักลงบนผ้าผืนยาว การตั้งใจพับชายผ้าที่ลากกับพื้นให้เรียบร้อย ประกอบกับกลุ่มก้อนของใยสังเคราะห์บนพื้นห้องจัดแสดง เหล่านี้คือการขยายความทางสัญลักษณ์และอารมณ์ให้กับผลงานชิ้นนี้ ซึ่งผู้ชมสามารถอ่านงานทั้งหมดได้จากการดาวน์โหลดหนังสือประกอบนิทรรศการผ่าน คิว อาร์ Code ท้ายวิดีโอนี้ค่ะ มาถึงงานที่ถูกติดตั้งบนชั้นสองของแกลเลอรี่ ชั้นนี้จะเป็นงานที่มีเนื้อหาและเรื่องเล่าของงานที่ชวนให้มองเห็นปัญหา นำเสนอมุมมอง รื้อถอน วิจารณ์ ตั้งรับ ตั้งคำถาม กระทั่งประท้วงกับระบบคิด และสิ่งที่เป็นอยู่ในสังคมปัจจุบันที่เป็นผลผลิตจากระบบที่เรามีมานาน ผลงานต่อไปนี้คือผลงานของศิลปินคนที่แปด ปรียาชนกเกศสุวรรณ การแสดงผลงานครั้งนี้ของปรียาชนกประกอบด้วยศิลปะแสดงสดและงานปักผ้า งานแสดงสดมีชื่อว่า About March เริ่มต้นการแสดงจากชั้นหนึ่งของแกลเลอรี่ และต่อเนื่องขึ้นมายังชั้นสองในวันเปิดนิทรรศการ งานแสดงสดเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของงานปักผ้าชิ้นที่ชื่อว่า March ที่ปักเป็นรูปหน้าของเธอและคนรักลงบนชุดของเธอเอง ในการแสดงเธอทำการเลาะภาพปักนั้นระหว่างที่พูดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักชาวไทยกับชาวต่างชาติ ความซับซ้อนทางวัฒนธรรม การฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ที่มีมาจากการประสบปัญหาทางด้านกฎหมาย บุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่เกี่ยวข้อง การตัดสินจากคนภายนอกที่เข้ามามีอิทธิพลต่อความอยู่รอดของการครองคู่ เนื้อหาของงานชิ้นนี้ยังสอดคล้องกับงานปักผ้าอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ทางซ้ายมือของห้องโถง ชื่อว่า Live and Learn เป็นการปักไหมลงบนเสื้อของอาสาสมัครคนไทยที่เคยมีอดีตคู่ครองเป็นชาวต่างชาติ งานปักอีกสองชิ้นของปริยาชนกเป็นการเรียกคืนพื้นที่ของการแสดงตัวตนกลับมาทีละเล็กทีละน้อย ด้วยการพกพาอุปกรณ์ในการปักผ้าไปด้วยทุกที่ และปักมันทุกครั้งที่มีโอกาส ภาพที่แสดงเป็นภาพแทนของเธอและสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในพื้นที่ที่ศิลปินเองให้ความหมายว่าเป็นพื้นที่ที่เธอเป็นเพียงคนไร้สถานะและเปลือยเปล่าจากทุกสิ่ง มาถึงตอนนี้อยากชวนคุณผู้ชมให้คิดเล่นๆว่า หากคุณสามารถสร้างพื้นที่ในอุดมคติที่คุณเองสามารถปล่อยวางจากทุกสิ่ง เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยและไร้กังวล สถานที่แห่งนั้นจะเป็นอย่างไร ผลงานของศิลปินคนที่เก้า เทพเมธาเทพบุญตา หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อเมธากอส เป็นผลงานจิตรกรรมและประติมากรรมสื่อผสม ผลงานของเมธากอสคือการจินตนาการถึงโลกใบใหม่ในอุดมคติที่ขับเคลื่อนด้วยแรงปรารถนาอันเป็นปกติของปุถุชน เป็นอิสระจากการถูกจัดระเบียบ การถูกกำหนดที่ทางและการกดทับโดยศาสนา สังคม การเมือง และกฎหมาย ผลงานแสดงให้เห็นภาพของโลกที่ศิลปินเป็นผู้กำหนดวิถีปฏิบัติ อาจมองได้ว่าการแสดงสีหน้าเรียบเฉยในผลงานนั้น คือการแสดงความเป็นปกติภาวะที่เป็นกิจวัตรและมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของมันเอง ในดินแดนใหม่ที่ปราศจากอคติในการแสดงออกทางเพศ หากพิจารณาในอีกมุมหนึ่งที่ไม่ได้มองว่าผลงานเหล่านี้คือเรื่องราวในจินตนาการ แต่คือการประท้วงในรูปแบบของการประชดประชัน ด้วยการแสดงภาพที่ศิลปินรู้สึกว่าสังคมได้ตัดสินวิถีชีวิตของเพศทางเลือก โดยมุ่งไปที่ประเด็นเรื่องรสนิยมทางเพศในที่ลับแต่อย่างเดียว จึงเป็นเหตุให้เมธากอสนำเสนอภาพเหล่านี้ออกมาให้เห็นอย่างสุดโต่งและโจ่งแจ้งก็เป็นไปได้ ผลงานในห้องจัดแสดงถัดมาคือผลงานสีสเปรย์บนผ้าใบของเบียร์พิช นักออกแบบและศิลปินสตรีทอาร์ต แม้ว่าในปัจจุบันกราฟฟิตี้และสตรีทอาร์ตจะไม่ใช่วัฒนธรรมชายขอบอีกต่อไป ทำให้ความเป็นรองและลักษณะการต่อสู้เรียกร้องแบบกองโจรนั้นแทบจะสลายไป แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่คือความเป็นรองของผู้หญิงในแวดวงศิลปะพ่นกำแพงนี้ การถูกมองว่าเป็นไม้ประดับของวงการ และการถูกทำให้รู้สึกถึงฐานะความเป็นรองที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความเป็นเพศหญิง จึงเป็นที่มาของผลงานนี้ที่ชื่อว่า Fight Like a Girl ผลงานประกอบด้วยผ้าใบสามเฟรมเรียงกันเป็นอักษรประดิษฐ์ มีคุณสมบัติของการลวงตา และประดับประดาด้วยลวดลายดอกดวงแบบเกิร์ลเกิร์ล รวมกันมีความยาวกว่า ห้าจุดสอง เมตร เหมือนกับว่าเบียร์พิชได้จำลองกำแพงเข้ามาอยู่ในห้องยังไงอย่างนั้น ตัวอักษรอ่านได้ว่า F I H T G ซึ่งไร้ความหมาย แต่ถ้าหากนำทั้งสามเฟรมมาเรียงกันใหม่ โดยนำเฟรมจากทางซ้ายและขวามาไว้เหนือเฟรมที่อยู่ตรงกลาง จะอ่านได้เป็นคำว่า Fight การจัดเรียงอักษรและเฟรมของศิลปิน เป็นการเล่นกับความหมายของวลี Fight like a girl ที่แปลว่าต่อสู้อย่างกับเด็กผู้หญิง ซึ่งโดยปกติเป็นคำที่ใช้ดูถูกดูแคลนว่า ทำในสิ่งสิ่งนั้นได้ไม่ดี ซึ่งสะท้อนนัยยะของการมองเพศหญิงว่าอ่อนแอและมีฐานะด้อยกว่า ผลงานชิ้นนี้จึงเป็นการมองได้ว่าเป็นการตัดพ้อว่าใช่สิ แค่เขียนคำว่าสู้ยังสะกดผิด แต่ถ้าหากศิลปินเจตนาที่จะเขียนอักษร เอฟ ไอ เอช ที จี ที่ไร้ความหมาย ซึ่งก็เป็นสิทธิเหนือพื้นที่ของเธอเอง การจัดระเบียบใหม่ให้กับผลงานนี้แม้กระทั่งในความคิดจึงไม่ต่างอะไรกับการกลิ้งสีขาวทับลงบนผลงานชิ้นนี้ และแทนที่ด้วยคำว่าไฟตามความคุ้นชินในแง่ของความหมายหรือการอนุมานตามชื่อผลงาน กลยุทธ์ความกวนที่สร้างความย้อนแย้งในตัวงาน ก่อให้เกิดการหลากหลายในการตีความ เกิดการทำลายความหมายของคำ ทำลายความคุ้นชินของขนบการอ่าน เป็นไปได้ไหมว่า Fight Like a Girl จะเป็นปฏิบัติการแบบกองโจรทางความคิด ที่มุ่งโจมตีกระบวนการการตีตราและทัศนคติเหมารวม โดยการสร้างงานให้เอื้อต่อการเคลื่อนของคำและความหมายที่มีรายละเอียดให้พิจารณามากกว่าอักษร เอฟ ไอ เอช ที จี หรือ เอฟ ไอ จี เอช ที Fight หากคุณผู้ชมจำลูกโลกที่ติดตั้งอยู่ทางด้านหน้าของแกลเลอรี่ได้ งานชิ้นนั้นก็คือส่วนหนึ่งของงานที่ชื่อว่า แบน กลม แบน ของกรินคณาคงเพชร นำเสนอโดยประติมากรรมลูกโลกเป่าลม และภาพถ่ายที่ได้รับการสนับสนุนโดยยูรูซอรัสสตูดิโอเชียงใหม่ โดยช่างภาพอุรุพงษ์คงอารยะเวชกุล ผลงานชิ้นนี้บอกเล่าเรื่องราวการแสวงหาความรู้ และความพยายามในการสร้างโลกแห่งความเสมอภาค อันสืบเนื่องมาจากการตื่นด้วยความรู้ของมนุษย์ งานสร้างสัญลักษณ์เปรียบเทียบในการเล่าเรื่องโดยใช้ภาษา ภาพประกอบและกระบวนการการติดตั้ง ไปจนถึงรื้อถอนประติมากรรมเป่าลม โดยมีหัวใจหลักคือการแปรเปลี่ยนไปของสันฐานของโลกตามความเชื่อ ความจริง และความหวัง ผ่านเรื่องแต่ง เรื่องเล่า และเรื่องจริง งานชิ้นนี้สร้างความเชื่อมโยงเรื่องโลกแบนกับความรู้ในโลกสมัยใหม่เรื่องโลกกลม ด้วยภาพลายเส้นที่ก้ำกึ่งกันระหว่างปลายักษ์ในชาดกไทย และสัตว์ทะเลขนาดมหึมาจากตำนานตะวันตก นำมาประกอบกับภาพโลกจากมุมมองที่คล้ายภาพถ่ายจากอวกาศที่มองไม่เห็นเส้นแบ่งพรมแดน มีประโยคภาษาอังกฤษพาดผ่านบริเวณพื้นที่ของเอเชียและอุษาคเนย์อ่านได้ว่า Once humans thought the world was flat. Now that we know it is blue and round, we are trying to flatten it again. แปลเป็นไทยก็คือ ครั้งหนึ่ง มนุษย์เคยเชื่อว่าโลกแบน แต่ในวันนี้เรารู้แล้วว่าโลกนั้นเป็นสีน้ำเงินและกลม เราจึงพยายามทำให้มันแบนลงอีกครั้งหนึ่ง งานถ่ายภาพเป็นการแสดงของศิลปินที่หยิบยืมคาแรคเตอร์และชุดบนเวทีของเดวิดโบวีที่สมมุติให้ตัวละครนั้นเป็นผู้ถูกส่งมาจากนอกโลกเพื่อมากอบกู้โลก โดยใช้ชุดที่คล้ายกันกับชุดของโบวีที่ออกแบบโดยคันไซยามาโมโตะ สื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของรูปทรงของลูกโลกจากแบนเป็นกลมและกลับมาแบนอีกครั้งหนึ่งด้วยการเป่าลมเข้าและสูบลมออก จากกลยุทธ์ทั้งหมดที่ศิลปินใช้สามารถอนุมานได้ว่านี่คือการปลดล็อกทางความหมายของผลงาน ทำให้สามารถตีความได้หลากหลายตามมุมมองและประสบการณ์ของผู้ชม เช่น หากใครรู้จัก Flat Earth Society องค์กรที่มีอยู่ในปัจจุบันเพื่อพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้วโลกนี้แบนและทุกคนถูกหลอกลวงมาโดยตลอดว่าโลกนั้นกลม ก็อาจมองได้ว่างานชิ้นนี้พูดถึงเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในโลกร่วมสมัย บางคนอาจตีความไปว่าประโยคในงานพูดถึงความปรารถนาของคนบางกลุ่มในยุคนี้ที่ต้องการกลับไปสู่ชุดความเชื่อและความรู้เดิมที่ทำให้พวกเขารู้สึกอุ่นใจ หรืออาจมองได้ว่าผลงานชิ้นนี้คือเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่สืบเนื่องมาจนปัจจุบันที่มนุษย์พยายามต่อสู้เพื่อความเสมอภาคด้วยการทำไม่ให้มีพื้นที่ใดสูงกว่าและต่ำกว่ากัน เหมือนกับมุมมองของศิลปินก็เป็นไปได้ คุณสมบัติพิเศษของเวลาคือความไร้รูป หากแต่สามารถแสดงตนให้ปรากฏผ่านทุกสิ่งได้ ผลงานชื่อ Irreplaceable Vulnerability ของศิลปินคนที่ สิบสอง ของเรา ยุพามหามาศ คือการนำเอาสองผลงานภาพพิมพ์จากชุดเดียวกัน นั่นคือ Against the Blue Sky ในปี สองพันแปด และ October Sleep ในปี สองพันสิบ ที่ถูกสร้างขึ้นในต่างเวลา มานำเสนอใหม่ในรูปแบบการทำงานข้ามศาสตร์ หรือ Cross Disciplinary โดยการร่วมมือกับนักจิตบำบัดแบบ ซี บี ที จริญญามากจุ้ย การนำเสนอผลงานครั้งนี้ไม่ใช่การประกอบสร้างความหมายใหม่ หรือการละทิ้งความหมายเดิมของผลงานทั้งสอง หากแต่เป็นดั่งการเติมคำขยายให้กับประโยคที่ถูกเขียนไว้อยู่แล้ว เพื่ออธิบายให้ความหมายนั้นชัดเจนมากขึ้น ในพื้นที่จัดแสดงศิลปินจัดวางให้เก้าอี้พับเก่าๆสองตัวเป็นผู้ต้อนรับผู้ชม ทางซ้ายมือเป็นภาพเปียผมโทนขาวน้ำเงินในกรอบเหล็กที่มีคราบสนิมวางบนฐานอิฐ คืองานภาพพิมพ์เทคนิคบลูพรินท์ เทคนิคนี้หมายถึงการพิมพ์โดยการใช้แสงแดดกับปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดภาพ ทางด้านมุมขวาสุดด้านในของห้องจัดแสดง คือก้อนเปียผมของจริงที่ถูกยึดติดกับภาพพิมพ์เทคนิคเดียวกัน จึงทำให้เดาได้ว่าภาพที่ปรากฏอยู่ภาพแรกนั้น คือรอยฉายของผมเปียที่อยู่ในงานนี้ คือการกลับค่าน้ำหนักระหว่างสีขาวและสีดำของเส้นผม แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในสัจจะของอนาคตผ่านเวลาและภาษาของศิลปะ หากพิจารณาในส่วนประกอบของผลงานชิ้นนี้ผ่านมุมมองเรื่องเวลา จะพบว่ากว่าที่ผมจะยาว กว่าที่สนิมจะปรากฏตัว กว่าที่เก้าอี้จะเก่า กว่าความร้อนของแสงแดดจะแทรกตัวผ่านผมเปียเพื่อประทับรอยบนกระดาษ กว่าความร้อนของไฟจะเผาดินดิบให้กลายเป็นดินสุก เหล่านี้คือกระบวนการที่สัมพันธ์กับเวลาทั้งสิ้น วงสนทนาของวัตถุในห้องจัดแสดงนี้จึงเหมือนเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ผ่านพบจากทั้งเวลาความร้อนและการกัดกร่อนในท่าทีที่สงบเย็น ความเข้าใจในศิลปะและชีวิตนำยุพาให้เปลี่ยนพื้นที่ของการสนทนาของวัตถุให้กลายเป็นพื้นที่เยียวยาจิตใจของบุคคลทั่วไปด้วยกระบวนการทางศิลปะโดยการร่วมมือกับนักจิตบำบัดคล้ายกับที่ยุพาเคยใช้เทคนิคในการทำงาน Blueprint ทำกิจกรรมกับผู้ต้องหาหญิงในผลงานชุดก่อนหน้านี้ อันเป็นกุศโลบายให้ผู้ต้องขังหญิงได้ใช้เวลากับแสงภายนอกเพื่อสะท้อนแสงจากภายใน ศิลปินคนที่ สิบสาม ของเรา สุรชัย แสงสุวรรณ ผลงานในห้องจัดแสดงนี้คัดเลือกมาจากผลงานภาพถ่ายของเขาสองชุดคือ Draw Your Dream และ What's Wrong Draw Your Dream คือชุดภาพถ่ายที่จัดทำขึ้นภายใต้ความร่วมมือระหว่างสุรชัยกับ Rainbow Sky Association of Thailand เพื่อสร้างให้เกิดความตระหนักและเพื่อสนับสนุนความเท่าเทียมในเรื่องการสมรสเพศเดียวกัน ผลงานในชุดนี้เป็นลักษณะของงาน appropriation หรืองานที่หยิบยืมมาจากภาพเขียนในประวัติศาสตร์มาใช้เพื่อสร้างให้เกิดความหมายใหม่ใช้เทคนิคจิตรกรรมเข้ามาใช้กับตัวแบบ จะเห็นว่ามีการใช้รอยแปรงขนาดใหญ่ปาดแต้มลงไปบนตัวแบบอย่างคร่าวๆ เหมือนกับภาพที่ยังอยู่ในขั้นตอนของการร่างโครงสร้างของสี สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงนัยยะของสิ่งที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ นั่นก็คือสิทธิเรื่องการสมรสนั่นเอง ในนิทรรศการนี้เรามีผลงานสองภาพจากชุดนี้ ภาพแรกคือภาพที่หยิบยืมมาจากภาพเขียนของ Grant Wood ชื่อ American Gothic ภาพต้นฉบับนี้ศิลปินเขียนขึ้นจากความสนใจในสถาปัตยกรรมที่ปรากฏอยู่ด้านหลังของภาพ และจินตนาการว่าคนแบบไหนหรือใครกันนะที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นภาพนี้มักถูกเข้าใจผิดเสมอว่าเป็นภาพของสามีภรรยา แต่จริงๆแล้วก็คือภาพพ่อกับลูก แต่สำหรับภาพนี้ของสุรชัย สิ่งที่จะทำให้เข้าใจผิดคงไม่ใช่ความสัมพันธ์ของบุคคลในภาพ แต่เป็นเรื่องของการยอมรับการครองคู่ระหว่างเพศเดียวกัน ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาในสังคมเรา แต่แท้จริงแล้วการยอมรับนั้นไม่มีอยู่จริงในแง่ของสิทธิทางกฎหมายที่เท่าเทียมกับการสมรสระหว่างชายกับหญิงงานชิ้นที่สองของชุดนี้คือภาพที่เป็นการผสมผสานระหว่างสิ่งที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงสองขั้ว นั่นก็คือการนำสไตล์โปสเตอร์โฆษณาชวนเชื่อหรือ propaganda ของผู้นำจีนในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม กับภาพ Liberty Leading the People ของเดลาครัวที่สื่อถึงเหตุการณ์ทางการเมืองและการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพอย่างชัดเจนจากคนทุกกลุ่ม ตัวเราเองมองว่านี่คือสิ่งที่สังคมของเรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ ว่าจะเลือกฝากอนาคตไว้กับสิ่งที่ผู้นำระบบออกแบบ หรือจะเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบระบบตามที่กติกาอนุญาตเพื่อทำให้ทั้งสองภาพนี้เป็นภาพที่สมบูรณ์ในชีวิตจริง มาถึงงานในชุด What's Wrong คือชุดภาพถ่ายที่ตั้งคำถามถึงความเหมาะสม ความเป็นธรรมและเท่าเทียมกับการนิยามบทบาทของสมาชิกในครอบครัวโดยเพศภาวะ การที่รัฐรับรองสิทธิของครอบครัวให้เฉพาะแต่ในสายเลือด และการจดทะเบียนสมรสระหว่างชายหญิง ถามถึงสิทธิที่จะฝันถึงอนาคต และโอกาสในการเข้าสู่โลกของการทำงานของเด็กพิเศษ และเสรีภาพของสัตว์ที่กฎหมายยังคงครอบคลุมไปไม่ถึงในด้านสภาพแวดล้อม และสภาพจิตใจของสัตว์ คำถามที่สะท้อนคุณค่าของชีวิตเหล่านี้ถูกแสดงออกผ่านภาพแทนของครอบครัวที่ประกอบไปด้วยแม่นอกขนบเด็กพิเศษ และสุนัขที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทอดทิ้ง และถูกนำมาฝึกให้เป็นสุนัขบำบัดของน้องๆเหล่านี้ ในภาพจะเห็นได้ว่าตัวแบบต่างก็มีทิศทางมองกันไปกันคนละจุดหมาย ราวกับว่ากำลังจดจ่ออยู่กับบทบาทของตัวเอง ซึ่งต่างจากภาพครอบครัวที่ถ่ายตามมาตรฐานสตูดิโอถ่ายภาพที่มักส่งเสริมภาวะสมบูรณ์แบบในอุดมคติที่สมาชิกทุกคนจะมองแล้วยิ้มมาณจุดจุดเดียวกัน ไม่ก็ประสานสายตาแล้วยิ้มให้กันอย่างมีความสุข จริงอยู่ที่เบื้องหลังภาพถ่ายชุดนี้จะเกิดจากการรวมตัวกันจากความรักและไว้ใจของตัวแบบ ทีมงาน และศิลปิน แต่หากมองจากมุมหนึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่า สมาชิกในภาพนี้ถูกเชื่อมโยงด้วยสิทธิขั้นพื้นฐานที่ขาดหายไป มาถึงผลงานของสุจิตราโพเย็น ศิลปินที่เป็นนักศึกษาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มีชื่อว่าอายรำลึก นำเสนอในรูปแบบ Installation หรือศิลปะจัดวาง งานชิ้นนี้สุจิตราพูดถึงความคิดถึงผ่านกลิ่น กลิ่นที่สามารถเติมเต็มความทรงจำ พร้อมกับนำมาซึ่งความรู้สึกอบอุ่นให้กลับมาได้ ทุกครั้งเมื่อสุจิตราได้กลิ่นยาดมสมุนไพร ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าลมหายใจของย่าที่อยู่ไกลออกไปจากเชียงใหม่ หกร้อย กว่ากิโลเมตรนั้นเดินทางมากับลมได้ กลิ่นลมหายใจนี้เชื่อมโยงและเป็นดั่งแสงนำทางให้ทุกชีวิตในครอบครัวที่อยู่ห่างไกลในสามมุมของประเทศ ปทุมธานี อุดรธานี และเชียงใหม่ให้มาบรรจบกัน เมื่อเดินเข้ามาในห้องจัดแสดงผลงาน สิ่งแรกที่สัมผัสได้ก็คือกลิ่นของยาดมสมุนไพรอ่อนๆ มีหลอดไฟสามหลอดที่ส่องลงบนแผ่นกระจก แผ่นกระจกนั้นมีภาพวาดอยู่ เมื่อมองเข้าไปใกล้ๆ จะรู้สึกถึงกลิ่นยาดมสมุนไพรได้ชัดเจนขึ้น เนื่องจากภาพบนกระจกนั้นเขียนขึ้นจากส่วนผสมของยาดมสมุนไพรนั่นเอง เมื่อมองขึ้นไปข้างบนเพดานจะเห็นว่ามีภาพปรากฏอยู่ ภาพนี้เป็นภาพของศิลปินกับแม่ของเธอที่เกิดจากการสะท้อนแสงไฟที่ส่องลงบนภาพที่อยู่บนกระจกทั้งสามภาพจากสมุนไพรบนกระจกรวมกับแสงไฟส่อง ทำให้ภาพที่เคยแยกส่วนกันกลับมารวมกันได้อีกครั้งหนึ่ง ทำให้ห้องที่เล็กที่สุดของแกลเลอรี่กลายเป็นห้วงคำนึงแห่งความคิดถึงที่กินพื้นที่เกินกว่า เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นความกว้างของพื้นที่ หากคำนวณจากการลากเส้นเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมของจังหวัดที่สมาชิกในครอบครัวกระจายตัวกันอยู่นั่นเองค่ะ เอาเขี้ยวเก่าออกไป เอาเขี้ยวใหม่มา แสงสว่างวาบ กลุ่มควัน การปะทุของระเบิด ความกลัว การอพยพ ฟูกในห้องนอนเก่าของยาย และดอยนางนอน คือความทรงจำของศิลปินคนที่ สิบห้า คนสุดท้ายของเรา ซึ่งก็เป็นนักศึกษาอีกเช่นกันค่ะ เธอชื่อว่าลลิตาสิงห์คำปุก ผลงานความคงอยู่ของส่วนที่หายไป งานชิ้นนี้คือการเล่าเรื่องราวจากความทรงจำในวัยเด็กที่สัมพันธ์กับสถานที่ เวลา และตำนาน ซึ่งยังคงวนเวียนอยู่ในห้วงสำนึกปัจจุบันลลิตาบอกเล่าประสบการณ์ผ่านมุมมองของผู้เฝ้ามองและผู้หวนกลับเข้าไปมอง โดยใช้หน้าต่างเป็นตัวเชื่อมทุกสิ่งเข้าไว้ด้วยกัน นำเสนอในรูปแบบของประติมากรรมเฉพาะที่ติดตั้งในลักษณะคล้ายเงาที่ทอดเฉียงมาจากหน้าต่างสู่พื้นห้อง รายละเอียดของผลงานที่ผู้ชมสามารถมองผ่านช่องหน้าต่างของตัวงานได้ คือภาพแทนของวัตถุแห่งความทรงจำที่ถูกย่อขนาดลงมา ประกอบขึ้นจากวัสดุและเทคนิคที่มีคุณสมบัติเปราะบาง เช่น ดินเผา และการปักเย็บ ซึ่งอาจเป็นการสะท้อนคุณสมบัติของความทรงจำและความเปราะบางของชีวิตในพื้นที่บ้านเกิด ส่วนตรงบานหน้าต่าง ทำสีด้วยใบยาสูบและเคลือบไว้ด้วยพาราฟินและกลีเซอรีนที่มีคุณสมบัติในการป้องกันและเก็บรักษาเหมือนที่ใช้ในการเก็บรักษาพวกดอกไม้แห้งต่างๆ จึงทำให้สามารถคิดเชื่อมโยงได้ไปถึงสิ่งที่ยังคงอยู่ในห้วงความทรงจำของศิลปิน ผลงานชิ้นนี้ มีการเปรียบความทรงจำที่เป็นความรู้สึกเมื่อครั้งที่ศิลปินอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเข้ากับตำนานของดอยนางนอนที่เป็นตำนานของท้องถิ่นของพื้นที่บ้านเกิดที่ที่มองจากหน้าต่างของห้องนอนของยายและจะสามารถมองเห็นดอยนางนอนได้อย่างชัดเจน มีการเปรียบเทียบโศกนาฏกรรมในตำนานของดอยกับประวัติศาสตร์ของครอบครัวที่ซ้ำรอยกัน มีความห่วงหาบ้านเกิดของตัวศิลปินผู้เป็นเจเนอเรชันที่อพยพมาจากพื้นที่เพื่อเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นผ่านหน้าต่างของพื้นที่จัดแสดง การแบ่งปันเรื่องราวนี้เนื่องในโอกาสวันสตรีสากล อาจไม่ใช่การแสดงออกถึงความรู้สึกความทรงจำจากศิลปินหญิงเพียงอย่างเดียว แต่คือการส่งความอาทรไปยังพื้นที่นั้น และชี้ให้ผู้ชมเห็นถึงปัญหาในพื้นที่ห่างไกล ที่ที่คลื่นสตรีนิยมในมิติของคนเมืองซัดไปไม่ถึง คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดหนังสือประกอบนิทรรศการคลื่นแม่น้ำแห่งมหาสมุทรผ่าน คิว อาร์ Code นี้ที่ในไฟล์เล่มจะมีทั้งภาพถ่าย รายละเอียดของผลงานทุกชิ้น และงานเขียนที่เป็นมุมมองของภัณฑารักษ์ที่ผ่านการพูดคุยกับศิลปินมาแล้ว ซึ่งจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษภายในเล่มเดียวกัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ